ครับวันนี้บริษัท Meat Avatar นะส่งหมูกรอบจำแลงมาให้ลองกินนะครับ เป็น หมูกรอบที่ทำจาก เขาบอกว่าเนื้อจำแลงเนี่ย ทำจากถั่วเหลือง ถั่วลันเตา พืชตระกูลถั่วอื่นๆนะหัวบุกแครอทบีทรูทนะทับทิมพืชตระกูลเห็ดนะครับ ก็ เขาบอกว่าให้ลดการทานเนื้อสัตว์ แต่มาทานพืชมากขึ้นนี่ มีวิธีการทำนะ อยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน อันนี้เขาทำมาให้สำเร็จแล้วนะครับ เป็น หมูกรอบ ซึ่งไม่ได้เป็นหมูกรอบเป็นพืชนะ เดี๋ยวลองชิมดูสิ รสชาติเหมือน หมูกรอบ แต่ มีกลิ่นพืชนิดหน่อย แต่อร่อยนะ อร่อย บริษัทเขาส่งอะไรมาอีกนี่โอ้ นี่เขาผัดกะเพราแล้ว ผัดกะเพราอันนี้เดี๋ยวค่อยลองกิน มันเป็นยังไงนะ เวลาเราซื้อเราจะได้มาเป็นกล่องแบบนี้ นะครับ มันจะเป็นแช่แข็งอยู่ในนี้เขาก็ แช่แข็งมานะครับ มีวิธีการทำ วิธีการทำก็คือ1นะ นำสินค้ามาละลายในอุณหภูมิ ตู้เย็น หรือนำสินค้าที่ยังปิดผนึกแช่น้ำจนละลาย นะครับ แล้วเอาไปทอดในน้ำมัน ไฟกลางนะ จน ไอหมูกรอบเนี่ย เป็นสีน้ำตาลทองนะครับ แล้วก็เอาไปปรุงอาหารได้เลย ก็เหมือนที่เรากินนี่อร่อยดีนะ ลองอีกหน่อย <laughs> มันก็เหมือนกินหมูกรอบอะ แต่ ดีต่อสุขภาพ เพราะมันเป็นพืชตระกูลถั่ว นะครับ ยี่ห้อ Meat Avatar เยี่ยมครับ